ฝ่ายการเงิน โครงสร้างฝ่ายการเงิน
ตำแหน่งและหน้าที่ฝ่ายการเงิน นางสาวศิภาพร ทั่งแก้ว หัวหน้าฝ่ายการเงิน คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีทักษะความเป็นผู้นำ มีความรู้ในด้านการวางแผน กล้าตัดสินใจ หน้าที่รับผิดชอบ ดูแลบริหารจัดการให้งานของฝ่ายการเงินดำเนินไปตามวิสัยทัศน์ของหมู่เรียน กำกับการดูแลการดำเนินการภายในฝ่าย นางสาวบุญญิสา น้อยพิทักษ์ ตำแหน่งรองหัวหน้าฝ่ายการเงิน คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีทักษะความเป็นผู้นำ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า กล้าตัดสินใจ หน้าที่รับผิดชอบ ควบคุม กำกับดูแลแทนหัวหน้า สั่งการ
นางสาวพรลยา แสงอรุณ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จัดเก็บเงิน กำหนดคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีความรับผิดชอบ มีความรู้ในด้านการทำรายรับรายจ่าย สามารถประชาสัมพันธ์ข่าวสารได้รวดเร็ว หน้าที่รับผิดชอบดูแล แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการจัดเก็บเงิน แจ้งตารางรายรับรายจ่ายทุกสัปดาห์ นางสาวสุชานรี เมืองนก เหรัญญิก กำหนดคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งต่างๆ มีความรับผิดชอบ มีความรู้ในการใช้โปรแกรม Excel มีประสบการณ์การเป็นเหรัญญิก หน้าที่รับผิดชอบดูแล แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการจัดเก็บเงิน แจ้งตารางรายรับรายจ่ายทุกสัปดาห์ กิจกรรม
1. ชื่อโครงการ บริหารงบประมาณและพัสดุ 63/71 2. หลักการและเหตุผล เพื่อใช้ในการบริหารงบประมาณภายในหมู่เรียน 63/71 ให้เป็นไปอย่างเหมาะสม จากภาระงานของฝ่ายงานบริหารงบประมาณและพัสดุต้องมีการจัดทำแผนการตรวจสอบติดตามการใช้เงินงบประมาณและนอกงบประมาณว่ามีการจัดซื้อหรือการเอาไปทำกิจกรรมของฝ่ายสวัสดิการหรือฝ่ายอำนวยการให้เป็นไปอย่างเหมาะสม และทางฝ่ายการบริหารงบประมาณเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดตั้งการประชุมผ่านทางโปรแกรมซูม เพื่อจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้เป็นไปอย่างเหมาะสมแก่ 63/71 3. วัตถุประสงค์ เพื่อให้ 63/71 บริหารงานด้านงบประมาณ มีความเป็นอิสระ คล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนและตรวจสอบการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เพื่อให้ 63/71 สามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ได้อย่างเพียงพอ มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล
4. เป้าหมายเชิงปริมาณ นักศึกษาหมู่เรียน 63/71 จำนวน 36 คน เชิงคุณภาพ การบริหารงบประมาณของ 63/71 เกิดความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล คล่องตัว โปร่งใส และควบคุมได้ 5. ระยะเวลาการทำกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 15 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกาของทุกวันศุกร์เป็นเวลา 5 สัปดาห์ 6. งบประมาณ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 จึงจัดทำโครงการอบรมแบบออนไลน์จึงไม่มีการเบิกงบใดๆ 7. สถานที่ การดำเนินการ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงจัดการอบรมออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม 8. ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หมู่เรียน 63/71 มีระบบการเงินการบัญชีถูกต้องเป็นปัจจุบันมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล และสามารถตรวจสอบได้ 9. การประเมินผลโครงการ ใช้หลักเกณฑ์การใช้แบบสำรวจความพึงพอใจของหมู่เรียน 63/71 ว่ามีความพึงพอใจเพียงใด ถ้าผลสำรวจมีความพึงพอใจถึงร้อยละ 80 ขึ้นไป ถือว่าโครงการหรือกิจกรรมประสบความสำเร็จ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ